ส่องวันว่างปูไปรยาในลอสแองเจลิสวาสนาดีน่าอิจฉามาก ชีวิตดีๆ เรียบง่ายไม่ติดหรู ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงสำหรับลูกครึ่งสาวคนสวยปูไปรยา ที่กำลังจะมีงานมงคลเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปี ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้าบ่าวเป็นเพื่อนกันและคอยพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นคู่ชีวิต แถมคนนี้ยังเป็นคนที่คุณแม่แนะนำให้รู้จักอีกด้วย หลังจากบินกลับมาเมืองไทยเพื่อบอกข่าวดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ คนสนิทถึงงานวิวาห์แล้ว ล่าสุดปูไปรยาก็บินไปใช้ชีวิตอยู่ที่ลอสแองเจลิส วันนี้เราจะพาไปส่องไลฟ์สไตล์ง่ายๆ ของสาวปู ในวันที่ไม่ได้ทำงาน เธอก็จะอยู่บ้านเล่นกับน้องหมา บ้างก็ออกไปเดินเล่นนอกบ้าน แต่ใดๆในวันชิคๆหน้าสดของสาวปูก็ยังสวยปิ๊งไร้ที่ติ